สวัสดีครับ ผมน้อย Channel อย่าเสียเวลาเลยครับทุกคน ทุกคนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคลิปนี้คือคลิปเกี่ยวกับ Teaser Caustic อันนี้เป็น EP ที่ 2 ครับ ใครอยากดู EP แรกตัว i ด้านบนไปได้เลยครับ EP ที่ 2 นี้ผมบอกได้เลยว่าโคตรตื่นเต้น เราสามารถตีความต่างๆ นานาไปได้เยอะมากๆ โอเค จุดที่เราสามารถไปฟัง Audio Caustic Teaser ได้ คือบริเวณด้านล่างของ Containment ใกล้ๆกับห้องระเบิดเลยครับ เข้าประตูไปปุ๊บ จะเจอทันที เราลองไปฟังกันดีกว่าว่า Caustic พูดอะไร
The best way to test this would be human subjects. Luckily, there's an ample supply of lab rats right here.
First fatality. Let the games begin.
แปลออกกันไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง dialogue เอาไว้ใน description เหมือนเดิมนะ ต่อไปจะเป็นเวอร์ชันที่ผมแปลบ้าง วิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบ นั่นก็คือการทดสอบกับมนุษย์ แล้วแม่งโคตรโชคดีเลยว่ะ เพราะที่นี่แม่งมีเต็มไปหมดเลย ก็ฟังดูโคตรน่ากลัวเลยนะครับ ถ้าเราเอา dialogue อันแรกมาปะติดปะต่อ ก็จะประมาณว่าแก๊สของฉันและเชื้อเพลิง ได้ผสมรวมกัน เพื่อสร้างเป็นสารพิษขนาดมหึมา ถ้าหากฉันมีวิธีปรับแต่งมันแล้วก็ ฉันเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้น และสุดยอดมากแน่ๆ ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดในการทดสอบ นั่นก็คือการทดสอบกับมนุษย์ และโอ้ยโชคดีจังเลยวะเพราะที่นี่เนี่ยแม่งมีมนุษย์ ให้ทดลองเต็มเลย ทำไมผมรู้สึกอยากจะหนีออกจากลุงแก๊สเลยวะ ใครไม่กลัวผมกลัวนะ ถ้าให้คิดโดยใช้สมองส่วนน้อยของผม ก็คือลุงเนี่ยจะนำ biohazard sample ผสมกับพิษ ก็น่าจะเป็นพิษของตัวเองแหละ จากนั้นก็มาทดลองกับคน ซึ่งคนนะเฮ้ย ใครจะเป็นคนโดนวะ ผมหวังว่าจะไม่ใช่ legend ที่เราเล่น ๆ กันอยู่นะ ผมยังไม่อยากให้ legend ตัวไหนตายทั้งนั้น ยังไงต้องรอติดตาม audio ที่ 3 แหละ ซึ่งผมไปเจอจุดมาแล้วครับ จุดที่ 3 เนี่ยจะอยู่เหนือ Water Treatment ขึ้นไป ตรงบริเวณที่วงเอาไว้เลยครับ ส่วนเวลาที่สามารถไปฟังได้ก็คือเริ่มวันที่ 28 ประมาณตีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขี้เกียจรอจนถึงตีหนึ่งดูคลิปผมได้ครับ ผมก็นำมาทำแบบนี้ทุกครั้งนั่นแหละ และมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นประเด็นมากๆ Twitter ของต่างประเทศกำลังพูดถึง Caustic Town Takeover ซึ่งมันจะถูกล้อเลียนมาจาก Pathfinder Town Takeover ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกมันอยู่ใน olympus ไอสนามมวยอะที่เราไปซัดกันในสนามมวยอะและถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆ แสดงว่าจะมีเมืองใหม่เกิดขึ้นใน King Canyon น่าจะเป็น Caustic Town Takeover ในเมืองน่าจะเป็นแบบมีแต่สารเคมีอะ <laughs> คิดเหมือนกันไหม ยังไงก็รอลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ สวัสดีครับ